พูดถึงวันนี้หน่อยครับโหม่ง2ประตูเลยเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนทำหน้าที่ได้ดีครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราที่ตั้งใจมาเก็บ3แต้มในบ้านครับวันนี้
อ่างทองคู่แข่งในรอบแบ่งภาคเราเจอกันมา2ครั้งแล้ววันนี้เขาแตกต่างจากเดิมอะไรไหม
ผมว่าเราเล่นตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้มากกว่า มันก็เลยออกมาวันนี้ออกเลยแล้วออกมาดีครับ
อ่า ครับจุดแข็งของทีมม.ปทุมวันนี้คิดว่าเรื่องอะไรครับ
ครับผม เป็น set piece ครับ และก็เป็นการโต้กลับที่มีคุณภาพครับ
เซตพี เกือบจะโหม่งแฮตทริกได้นะพี่เป็นพูดถึงการโหม่ง2ประตูนี้หน่อยวันนี้
ครับ ก็ตอนที่ซ้อม
มอบให้ใครเป็นพิเศษเลยไหมอันนี้
อ๋อก็มอบให้ คนเปิดดีกว่าบัณฑิตกับไคเก้ครับ
เปิดให้นะ
เราซ้อมมาแล้วครับ
ซ้อมลูกนี้โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับลูก set piece เราซ้อมมาโดยตลอดครับ
ปกติโหม่งแบบนี้ได้บ่อยไหม
ไม่บ่อยเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่วันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษนะ
ครับผม
ครับ 3
เราจะเก็บ3แต้มในบ้านอ่ะ
แล้วเหลืออีก3เกมครับวรพลเนี่ยมองไงบ้าง
ผมวางเป้าหมายก็จะไปขึ้นที่2ให้ได้ครับจะทำให้เต็มที่ทุกๆนัดครับ
อ่า